มาลูกกินนมก่อนนะ
ให้มันกินนมกัน
ดาว
ดาวพูดนะเออ
ไป
สวัสดีครับ
แม่งกดไปออกได้หรอ
ตอนนี้ผมได้มาอยู่ที่ผามงัวผามควายของ ไอชาติกับปีหนูนะฮะที่หลังจากคลิปก่อนหน้านี้ผมได้
ดาวลูกให้ลูกกินนม
บอกกับท่านผู้ชมว่าผมอยากจะป้ามาแนะนำให้รู้จัก
มาให้ลูกกินนมเข้ามาอ้าว
นี่ครับ
กินนมลูกกินนม
ควายเผือกครับนี่ดูเผินๆ เหมือนแพะเลยนะฮะ เหมือนแกะเนาะ
บทมันยาว
นี่ครับนี่สวัสดีครับพี่ชาติครับนี่
ครับครับครับสวัสดีครับ
ที่มาที่ไปของควายตัวนี้เป็นจะได้นี่
อ๋อควายแม่มันเนาะ แม่มันนี่
ฮะ
ไปทำงานแหละเอามาเลี้ยง
ครับ
ได้มา3 ตัว
ครับ
3 ตัว ถ้าเกิดมามันได้หลายละ
มันชอบกล้องนั่นนะ
ได้ลูกหลายละ
ฮะ
มันชอบกล้องนั่นนะ
ฮะมานั่งนี่อาชาตินั่งให้จะได้หันในตัวน้อยได้
ไอ้ตัวน้อยมันชอบกล้อง
ขี้กัน
ให้มันกินนมเลย
ขี้ ขี้เนาะ
มันชอบให้มันถ่ายรูปนะ
ขี้อยู่
อ๋อขี้อยู่แหละ
มากินนมลงไป
ให้มันกินนมกันเลย
มากินนม ไปแบบนี้ละ อยากกินนม
มาน้องให้ลูกกินนมก็เยอะไหม
อยากกินนม
กินก่อน ป้า
ไปมันไปแจ้งแถวนี้ตัวนั้นเขาผมได้กดได้เนาะ
เป็นยังหันอยู่
อันนี้ มือสองลายนะ ตัวนี้น้อย แปะบิดบิดเนาะไป
ครับตอนนี้
เอาไป
ควายอาจจะตื่นผมน้อยนะเพราะว่าผมเป็นคนแปลกหน้าเข้ามาใน พื้นที่ของเปิ้นนะฮะ
ได้ไหม ได้ไหมมาตั้งหลายที่ก็ได้มาหาที่ก็ได้หาที่อ้อมมาก็ได้
แหละ เอามังเพนเนาะ
อ้อมมา
นี่ฮะตอนนี้ควายสองตัวนี่กำลังกินนมแม่เปิ้นนี่
นมแม่
ตัวดำนี่เป็นนั่นลูกแต่ ตัวขาวนั่นเป็นลูกเลี้ยง
เลี้ยง
ครับ นี่ ตีมาตีไปจะได้ก็อันควายเพียกตัวนี้
มันแม่เก้าเนาะ
ครับ
ก็ได้ลูกมา2 3 ตัวละ
ครับ
ทีนี้มันเกิดมาตัวนี้ตัว3นี่เนาะ
ครับ
แม่มันตาย มันปิ้นแปรตายเนาะ
กี่วันมาแล้วนี่
ตายมันได้15 วัน
15 วัน ครับ
แล้วสักก็เลี้ยงมาได้อยู่นี่ได้2 เดือน2 เดือนได้ไหมเนาะ
2 เดือนละ
2 เดือนได้
ตัวนี้นะอายุ2 เดือนละ
2 เดือน
2 เดือน
2 เดือนครับ
มันเกิดมาได้ เกินเดือน
ครับ
กินนมชง
กินนมชงตัวแล้วก็
ครับ
กินนมปีตัว
เสริม
ครับ
ปีเป็นแม่
อ๋อจริงๆแล้วตัวนี้เป็นปีมัน
ปี
ตัวนี้คือเป็นลูกของแม่มันครับ
แม่มันกำ
แล้วนี่เป็นตัวขาวนี่เป็นน่อง
เป็นน้อง
แล้วก็อันตัวนี้เกิดลูกมาตัวนี้
เกิดมาตัวนี้
ตัวนี้เป็นลานสีขาว
สีขาว
อ๋อครับ สายเลือดเดียวกันนะครับเนาะ
สายเลือดเดียวกัน
ครับ เราจะได้ครับตอนนี้
ก็ป้อนนม ตัวเองเนาะมันขึ้นเนาะเราต้องป้อน
ครับ
ป้อนนมคืนสอง
ตอนห้องมากินนมเขาต้องให้กิน
ครับ
แล้วกินนมปีตัวเอง
ครับ
เนี่ยให้กินนมปีตัวเอง
อ๋อตอนนี้แม่มันก็เริ่มเจ็บนมแล้วเนาะ
เจ็บนม
เพราะลูกมันกินสองตัวตัวน้อยกินสองตัว แล้วตอนนี้อันผม ได้ข่าวว่าอัน ในการเลี้ยง ควายเผือกตัวนี้เนาะมันต้องใจ นม
ใส่นม
ใจเป็นนมผงเนาะ
นมผง
มาช่วยก็อันผมก็เลยว่าพอมาหันผมรู้สึกว่าอยากจะประชาสัมพันธ์ให้ คนที่สนใจทำบุญเนาะ สนับสนุนในการเลี้ยง ควายเผือกตัวนี้เพราะว่าผมถามแล้วอัน ความตั้งใจของ ไอชาติกับปีหนูอยากจะเลี้ยง ควายเผือกตัวนี้แบบ
เรื่องเป็นนี่แล้ว
บะขายเลี้ยงเป็นเหมือนลูกเลย
ขายเป็นลูกเลยเอาลูกได้ลูกเลย
เอา ครับ เพราะว่าอันแม่ของควายเผือกตัวนี้รู้สึกว่าจะมีบุญคุณกับอัน
เออเอาสั่ง
ไอชาติเหมือนกันเนาะ แล้วตีมาตีไปของแม่ของควายเผือกตัวนี้มีความน่าสนใจอยู่ผมถามพี่ชาติแล้วว่าได้มาจะได้เนี่ยลองเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
ฮะ
ไปแปลง
ครับ
ซุ้มประตู
ครับ
วัดเนาะ
ครับ
วัดมันไหล
ครับ
เพิ่นก็ถามตู้ถามว่าจะเอาตังค์ว่าจะใครได้ควายอะว่าเอออันนี้เขาได้ควายก็ได้ตังค์เอาไว้เนาะ
ครับ
วันลูกเขากำลังเห็นน้อยให้ตันอยู่ไหน
ครับ
เขาแปลงซุ้มนี่เขายังตันได้สัก10 กว่าวันเขายังได้อยู่
ครับ
10 กว่าวันนี่นะ10 กว่าวันแล้วอะเราไปทำงานอื่นได้อยู่
อ่ะ ครับ
เพิ่นก็เลยเอาควายมาทั้ง3ตัวมาเลี้ยง
เป็นควายเผือกตัว
ควายเผือกตัวควายดำสอง
ครับ แล้วตอนนี้ควายดำกู่ที่มากับควายเผือกยังเหลือสองตัวมั้งครับ
เหลือสองตัวนี่ตัว
คือตัวนี้
ตัวนี้ก็ตัว
รุ่นเดียวกันเลยครับควายเผือกที่ตายไปเนาะอ๋อกับแผ่นตัวหนึ่งตัว
พุ่นบานพุ่นนะตัวพุ่นเนาะ
สุดปุ่นนะครับเนาะ ครับ แล้วที่นี่เขาเรียกเอาควายแตนเงิน
การเงิน
ครับ
เอาแหงไปแลก
ครับ
เดี๋ยวได้มา
ซึ่ง
ที่ลูกที่ว่าลางนางน่ะที่ก่อนเดียวว่าเจ๊ลางเจ๊ลางน่ะ เขาไปประกวดหนองเนาะ
อ๋อ
สูงฟ้าเนาะเคยไหมแล้วนะ
มัน ชื่อเจลัง
เดี๋ยวเจ๊ลางเขียนป้ายที่คอแล้วเจ๊ลางไปประกวด
อ่า ครับ
แล้วน้องมันตัวนั่นคือตัวนั่น ได้ที่สาม
ครับ
นั่นชื่อฟ้าใสนั่นน่ะก่อนนั้นยังมีไทยมีอยู่
อืม ครับ
ไทยลำอยู่ <laughs> ที่อยู่ก่อนมันต้องให้มีคนไทยเนาะ
ครับ นี่ตอนนี้ก็ถือว่าได้ทายาทก่อนตายเด้อ
ทายาท ก่อนตาย
อ๋อนี่ก็เป็นควายเผือกตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็เป็นทายาทของมันของลูกมันแต่แล้วลูกของลัง
อันนี้ก็ลูกเหมือนกัน ไอ้ตีตายนั่นชื่อลังแหละ
ชื่อลัง
ชื่อลังอันนี้ก็เป็นลูกของลังเหมือนกัน
ชื่อลังกัน
แล้วตัวนี้ชื่อตั้งชื่อยังสีขาว
ชื่อน้องฟ้า
น้องฟ้าแล้วลูกของไอ้แล้วตัวนี้แล้วชื่อยังเนี่ย
เนี่ย
ตัวนี้
อันนี้
ปีมันเนี่ย
เดือนนี่
ชื่อ
เดือนนี่กะ
ดาว
ดาว
ดาวอ๋อนี่
ดาว
อันนี้คือปีสาวเปิ้นจือดาวแล้วตีเปิ้นมากินนมปีสาวเนี่ยจือฟ้า แล้วลูกปีสาวนี่จือหยังอ๋อตอนแรกตั้งจือหยังก็
ชื่อแมนนี่กะ
แมน ตัวไหนนะแมนอยู่ไหนแมน
นั่นแหละยืนนั่นแหละ
ตัวไหน
ตัวเนี้ยกะ ตัวเนี้ยกะ เนี่ยอ๋อแมน
อ๋อตัวนี้แหละ นี่ฮะแมน
แมน
นี่ แมนกับฟ้าแต่ผมคิดว่า อยากจะขอไอชาติให้เปลี่ยนจืดไอตัวสีดำเนี่ยจาก น้องแมนเนี่ยเป็นน้องดินได้ก่อน
ได้
เพราะว่าผมอยากจะให้กูนี่จืดน้องฟ้ากับน้องดินแล้วอยากจะขอไอชาติว่าสองตัวเนี้ย ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้เลี้ยงกูกันจนเท่าแก่ตายเลย
แน่นอนแน่นอน
เนาะ แล้วผมสัญญาว่าผมจะพยายามหานักท่องเที่ยวมาแอลพอน้องดินกับน้องฟ้านะครับแล้วก็มา ดูแล ทั้งสองตัวให้จนแก่จนเฒ่าเลยเนาะ ถ้าใครสนใจอยากจะมาแอลหา ผมมาทำกิจกรรมตีเคทำลาสัตว์ป่าหนองเลงซ้ายผมจะเอาทริปการมา ให้กำลังใจในการเลี้ยงดูน้องฟ้ากับน้องดินไว้ให้ท่านผู้ชมแล้วก็นักท่องเที่ยวได้มาแอลมาพอแล้วก็มาร่วมบุญด้วยกันเห็นน้อยอาจจะใครอยากจะช่วยกานมกาเลี้ยงดู ให้น้องๆทั้งสองตัวนี้ได้กะ ยินดีนะครับเนาะและผมอยากจะอัน รักษาไว้เพราะว่าอันตอนนี้รู้สึกว่าน้องดินกับน้องฟ้ากินนมด้วยกันนี่แม่มันก็เจ็บนมด้วยแล้วก็ สองตัวนี้จะแค่แกนน้อยเพราะว่านมมันหารสองเนาะ เพราะตัวอื่นรุ่นเดียวกันนี่ตัวใหญ่แล้ว ถ้าจะได้เดี๋ยวผมขอเป็นแหมหนึ่งช่องทางในการช่วยตรงนี้นะครับเนาะ
ครับขอบคุณ
โอเคครับ แล้วก็ผมก็ขอบคุณปีหนูตัวที่ตีไปตามซื้อแมงดาให้ผมมา3กู้
แมงดา ด้านหนอกมันเฮาเลย
แมงดาหนองมันเฮาครับแต่เจ้าเปิ้นฮื้อเปิ้นช้อน จองไว้2กู้กู้ละ100พอดีไปเหมือนตันเปิ้นปิ๊กบ้านก่อน ก็เลยฝากให้ปีหนูไปซื้อให้ผมได้มา3กู้และเดี๋ยวผมจะเอา3กู้นี่ไปลองเพาะขยายพันธุ์ตีเคทำนาสปาหนองเลงซ้ายตีปลาสลาบในบ่อพร้อมๆกับปลากัดนะครับก็มาดูกันครับว่ามันจะเป็นจะได้นะฮะอนาคตถ้ามันมีลูกมีหลานผมจะเอามาปล่อยในหนองในพื้นที่ที่พ่อแม่ไปซ่อนนั่นแหละ เพื่อจะได้อนุรักษ์มันไว้เนาะ ถ้าจะได้ก็ขอบคุณทั้งพี่หนูแล้วก็
ครับ
ไอชาตินะครับขอบคุณครับแล้วก็ฝากท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับครับครับ
ถ้าจะได้ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจแล้วก็มาสนับสนุนในการเลี้ยงดูตัว ขอบคุณน้องดาวตัวนะที่แบ่งปันนมไว้ให้น้อง ตัวมันเป็นตัวแม่เนาะน้องฟ้าเนี่ย
แม่
ตัวแม่
น้องฟ้าตัวแม่นะครับแล้วก็น้องดินนี่ตัวผู้ ก็ ตัวผู้ก็ชัด
ตัวผู้ตัวผู้ตัวแม่ตัว
ผู้ตัวแม่ตัวเหมาะกันแล้วครับกูนี่ถ้าใครอยากมาหันควายงามๆก็มาได้ครับผม
มา พูดว่า
สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องฟ้าสวัสดีแล้วน้องฟ้าสวัสดีแล้วสวัสดี
นี่อังดิน
เลยโคลา
ค่ะ
<laughs> นี่ครับน่าฮักมากครับนี่ครับ
โคลามาใกล้ไง
นี่โอ้ยให้ผมดูด้วยนี่
มันกำนก
โอ
ถ้าไปวันได้
้
ได้ได้นะ
อยู่นะที่หนูจะเอาหน้ามาเก็ตให้มัน
ฮะ นี่นะ น้องฟ้ามา อุ้ยขนยังแกะนี่ฮะ
ถ้าแม่มันอยู่นะตัวใหญ่อย่างนี้
แหละ
พ่อแม่มันตัวใหญ่
ครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม